สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำคัพเค้กกันนะคะ สูตรนี้ยังไม่เคยทำนะ อันนี้นะคะเราจะตี เนยมาการีนนะคะเนยสดและมาการีนและน้ำตาลทรายนะคะ ใช้หัวตะกร้อนะคะหัวตีหัวตะกร้อนะคะตีความเร็วแค่ปานกลางนะคะ10 นาทีนะ อันนี้เพิ่งเริ่มตีนะคะไปได้1 นาทีนะคะ ระหว่างที่เรารอนะคะเพราะว่าเราจะต้องตีเนย10 นาทีนะคะ เราก็จะมาชั่งแป้งอเนกประสงค์ก่อนนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะใส่วานิลาผงนะคะ เดี๋ยวเราจะร่อนพร้อมกันนะคะ ใครที่อยากติดตามทาง Facebook นะคะ ชื่อ Facebook รับสอนเบเกอรี่และขนมไทยนะคะ อันนี้ผงฟูนะคะ วันนี้เราทำกินแบบง่ายๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเช้ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบ เร่งรีบแล้วพอดีพ่อบ้านไม่อยากออกไปซื้อขนมปังนะคะขนมปังในบ้านหมดแล้วก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิดด้วย อ่ะร่อนรวมกันนะคะ ร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ พักไว้นะคะพักไว้ก่อน อ่ะ อันนี้คือน้ำหอมกลิ่นส้มนะคะเป็น กลิ่นที่ใช้ใส่อาหารนะคะกลิ่นนมเนยนะคะ แล้ววันนี้ของเรามีอะไรอีก อ๋อมีไข่ นะคะ มีไข่ไก่4 ฟองนะคะ เตรียมเอาไว้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะ นี่นะคะ ฟูแล้วนะคะแต่ว่าสังเกตได้ว่าน้ำตาลทรายเขายังละลายไม่หมดนะเดี๋ยวเขาจะละลายในขั้นตอนนี้เนี่ยอ่ะ นี่นะคะไข่ไก่นะคะ4 ฟองเดี๋ยวทยอยใส่นะคะครั้งละ1 ฟองนะ เห็นไหมเนี่ยหนึ่งนะคะ ความเร็วยังปานกลางอยู่นะไม่ลดนะคะยังไม่ลดนะยังไม่ลด speed นะคะ ใส่ไปอีกหนึ่ง นะคะ พอเริ่มตีเข้ากันแล้วเราก็ทยอยใส่นะคะ เห็นไหมพอเขาเริ่มตีเข้ากันแล้ว โอเค วันนี้ใช้เครื่องตีตัว10ลิตรนะคะ เพราะว่า สูตรนี้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ จริงๆจะใช้ตัว5ลิตรตีก็ได้นะคะ แต่ว่าเพื่อความรวดเร็วอ่ะตัวนี้มันจะตีไวหัวตีตะกร้อมันก็ใหญ่กว่าเยอะเลยนะคะ พอเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าตรงขอบๆใช่ไหมคะจะมีเนยบางส่วนที่มันยังไม่ค่อยเข้ากันกับเขาใช่ไหม เดี๋ยวเราจะ ใช้ พายยางนะคะพายพลาสติกหรือพายยางก็ได้อะ ช่วยนะคะ ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะถ่ายคนเดียววันนี้ นะคะเราก็ยกโถลงเครื่องตัวนี้ก็จะยกโถขึ้นลงได้นะคะ แล้วก็ ควักข้างใต้ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็ปาดไปที่หัวตะกร้อต่อ จะมีเลอะๆบ้าง เป็นเรื่องปกติ แล้วก็ ตีให้เข้ากันสักนิดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ แค่นี้โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนเป็นความเร็วต่ำนะคะ ตัวนี้มันจะต้องปิดเครื่องก่อนเราถึงจะเปลี่ยนเกียร์ได้ไม่งั้นเดี๋ยวเกียร์มันรูด เดี๋ยวเราทยอยใส่แป้งนะคะอันนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นความเร็วต่ำแล้วนะแล้วก็ทยอยใส่แป้งนะคะใส่น้ำหอมกลิ่นส้ม กลิ่นนมเนยนะคะ เดี๋ยวแป้งที่ค้างอยู่บนหัวตะกร้อเนอะเดี๋ยวเราก็เอาไม้พายเขี่ยลงนะคะ ทยอยใส่จนหมดนะคะ นี่นะคะใส่แป้งจนหมดแล้วนะ ใส่นมข้นจืดนะคะ ก็ค่อยใส่นะคะ ความเร็วต่ำนะคะตอนนี้นะ นี่นะคะ อ่ะ ใส่จนหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดเครื่องสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อปาดอ่างนะคะ เห็นไหมคะว่า เขาจะมี ส่วนผสมที่ยังไม่เข้ากันอยู่นะคะ จะมีแป้งกับเนยที่ติดอยู่ที่หัวตะกร้อนะคะ เราก็ต้องช่วยเขานะคะ ส่วนผสมจะได้เข้ากัน อันนี้นะคะ คือลูกเกดนะคะ วันนี้เราใช้ลูกเกดดำนะคะ ใครจะผสมลูกเกดเหลืองก็ได้นะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นสูตรให้นะ คลุกผสมกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมไว้ใส่ในเนื้อเค้กนะคะ ไว้ผสมใส่ในเนื้อเค้ก แต่ว่า วันนี้เราจะไม่ได้ทำเป็นผสมลูกเกดไปซะทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งเนื้อเค้กครึ่งนึงเพื่อเอาไว้ ใส่กับ ไส้ช็อกโกแลตบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ไส้สตรอเบอรี่วันนี้ท็อปปิ้งเรามีอะไรมี สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ มีช็อกโกแลต นะคะ เด็กชอบกินช็อกโกแลตนะคะ เด็กชอบทานช็อกโกแลตเราก็จะเอาช็อกโกแลตเนี่ยใส่ ลงไปด้วยนะคะ เรามีอะไรเอ่ย ท็อปปิ้ง วันนี้เรามีสตูเซลที่เหลือจากการทำขนมคราวก่อนนะคะ เป็นสตูเซลที่เรา ทำผสมถั่ว อะไรอะ เมล็ดเม็ดมะม่วงหิมพานต์บดไว้นะคะ แล้วเราก็ใช้ไม่หมดเราก็แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เก็บไว้แล้วก็มาใช้อีกได้ อันนี้เอาไว้โรยหน้าขนมหรือจะผสมในเนื้อขนมตอนอบก็ได้นะ เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาสอนวิธีทำกันนะคะ อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะเราจะเตรียม ถ้วยเอาไว้นะคะ ถ้วยนะคะถ้าเป็นขนาดเดียวกันนะคะ ให้ใส่ในถาดเดียวกันนะคะ แล้วอบพร้อมกันอย่าใส่ถ้วยแบบว่าต่างขนาด ที่อยู่ในถาดเดียวกันไม่ได้นะ ไม่งั้นมันจะสุกไม่พร้อมกันนะคะ อย่างเช่น อันนี้สีทองเขาขนาดเล็กกว่าใช่ไหมชมพูเนี่ยขนาดใหญ่กว่า เราจะมาใส่แบบในถาดเดียวกันนะไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้วยเล็กเขาก็จะสุกก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ หลังจากที่ ตีความเร็วต่ำแล้วใส่แป้ง ใส่นมข้นจืดเรียบร้อยแล้วเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ พอแบบ ตีแค่พอเข้ากันแล้ว จบเสร็จสิ้นนะคะ คือโดยปกติแล้วอ่ะหนึ่งสูตรเนี่ย สูตรเนี้ยเขาจะเป็นสูตรที่ผสมเนื้อลูกเกดนะ ลงไปในเนื้อเค้กเลยนะคะ ตอนตีเสร็จแล้วนะ แต่ว่าเราจะแบ่งเป็นแบบให้เด็กที่ไม่ชอบลูกเกดด้วย ครูก็เลยทำเป็นแบบว่า KUBO ก็เลยแบ่งนะคะ เป็น ตีหนึ่งสูตร แต่แบ่งเนื้อขนมมาครึ่งสูตรนะคะ แล้วก็ แบ่งมาครึ่งสูตรนะคะแล้วก็มาใส่ลูกเกดนะคะ คนๆก่อนนะ ที่เรา คลุกแป้งเอาไว้นะคะ มันจะมีเศษแป้ง อยู่ที่ก้นๆด้วยนะเราไม่ต้องตักมานะคะ เราตักแค่เนื้อลูกเกดมานะคะ เนี่ย เศษแป้งเนี่ยเราไม่ต้องตักมานะ คือจริงๆสูตรเนี้ยทั้งสูตรเนี่ยจะใช้เนื้อลูกเกด200กรัมนะคะแล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ที่ใช้คลุกเนี่ย4ช้อนโต๊ะแต่ว่าครูก็ หารครึ่งครูก็แบ่งเนื้อเค้กมาครึ่งสูตรนะจากที่ตีแล้วแล้วก็เอาลูกเกดแค่100กรัมนะคะแล้วก็ แป้งสาลีอเนกประสงค์ที่ใช้คลุกแค่2ช้อนโต๊ะแทนนะอย่างงงนะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะคลุกนะคะ อันนี้นะคะ เราก็ จะคลุกให้เขาเข้ากัน นะคะ เอาแค่แบบเข้ากันก็พอนะจริงๆถ้าทำเป็นลูกเกดไปทั้งหมดอะอย่างที่บอก ก็คือเรา ตอนที่ ใส่นมข้นจืดเสร็จเรียบร้อยอะเราก็ ใส่เนื้อลูกเกดลงไปเลยนะคะแล้วก็ตีความเร็วต่ำแค่ให้พอเข้ากันแค่นั้นจบ อันนี้นะคะเสร็จแล้วเราคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะเราก็ ตักใส่นะ ประมาณเศษ3/4ของพิมพ์นะคะเพราะว่า เราใส่ผงฟูแล้วเขาก็จะมีการขึ้นฟูด้วย ใส่แล้วก็กระแทกกระแทกเขาหน่อยนะคะ เขาจะได้ หน้าเสมอกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่สตูเซลสักหน่อยนะคะ โอเคนะแต่เขาก็จะขึ้นฟูนะคะ เดี๋ยวเราจะมีทำไส้อะไรอีกล่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำแบบ อะไรอ่ะ อันนี้เนื้อตัวนี้คือไม่ได้ใส่ลูกเกดนะคะ
เอนะแฟผ่านปูไปแล้ว
นะ ใส่ไปยังไม่ต้องใส่หมดนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ ของเด็กๆนะคะเราก็จะ
แม่ผ่านเอ้ยมีแต่
ช็อกโกแลตนะคะ เราก็จะใส่ช็อกโกแลตเข้าไปนะเสร็จแล้วเราก็ จะโปะด้วยเนื้อขนมด้านบนนิดนึงนะคะ แล้วก็กระแทกพิมพ์นิดนึง เราก็จะโรยหน้าด้วยสตูเซลหรือไม่โรยก็ได้นะคะ เราก็แทกพิมพ์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวโรยสักนิดนึงก็แล้วกันเนาะให้แบบ ดูสวยงามนิดนึง นี่นะคะ แล้วก็อะไรดีอ๋อแยมสตรอเบอรี่ เราเตรียมท็อปปิ้งคือเป็นแยมสตรอเบอรี่ด้วยเด็กที่บ้านก็ชอบทานคัพเค้กที่แบบมีแยมด้วยนะเพราะว่า คัพเค้กเนี่ยเขาจะมีรสชาติของนมเนยใช่ไหมคะ หอมๆแล้วมันตัดรสกับหวานเปรี้ยวของตัวแยมนะคะ มันก็จะเข้ากันแล้วทานแล้วก็ ไม่เลี่ยนด้วยนะคะ แยมเราจะใส่ถุงบีบก็ได้นะมันก็ง่ายนะคะแต่วันนี้เรา รีบอะแต่เช้ายังไม่ได้ทานอะไรเลยป่านนี้นี่ ก็รีบให้แบบเสร็จไปไม่พิธีรีตองแล้ว อ่ะ จะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่ความชอบ เช็ดนิดหนึ่ง นะคะเสร็จแล้วก็ตามด้วยเนื้อเค้กโปะด้านบนนิดนึงนะคะ เนื้อเค้กใส่ถุงบีบก็ง่ายดีปกติทำแล้วมันต้องใส่แหละ เพื่อจะได้สะดวกกับเรานะคะ กระแทกกระแทกพิมพ์นะคะเหมือนเดิม อ่ะโอเค โรยสตูเซลสักนิดนึง
เกมกำลังมันชิ ไอเกมกำลังมันชิ
โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวทำให้ครบทุกถ้วยนะคะแล้วเข้าอบกันนะคะ ด้วยไฟ200องศาเซลเซียสประมาณ 12-15 นาทีนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เราจะนำเข้าเตาอบนะ เข้าไปปุ๊บ นะคะ ไฟบนล่างนะคะ ประมาณ 12-15 นาทีนะ สูตรนี้นะคะ ปกตินะในสูตรนะจะใช้ถ้วยจีบนะคะเบอร์2816นะคะ รองด้วย ถ้วยกระดาษนะคะ จำนวน35พิมพ์ต่อ1สูตรนะคะได้35ถ้วย อันนี้เราไม่ตรงสูตรนะเราก็จะได้น้อยกว่ามั้งไม่แน่ใจ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรารอตอนสุกนะ ถ้วยจีบคืออะไรนะคะถ้วยจีบก็คือถ้วยจีบอลูมิเนียมแบบนี้นะคะแล้วก็ รองด้วยถ้วยกระดาษ นะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ขนมลงไปนะ โอเค